ตามคำมั่นสัญญา เธอวางไหนก่อนสัญญากับพี่น้องวางไหน
เว้ากับพี่น้องว่าน้ำทางว่า ไล่สดว่าคันได้ดาวฮอดหมื่นดวงสิฟ้อนอ้อมไปวี่แล้วก็สิกอดพระเอกเหลิม
<laughs>
ตามไม่เฮ็ดตามคำเว้าเลยเด้อพี่น้อง ไอ้วี่มาแม่ ไม่ค่อยฟ้อนอ้อมเจ้าเนี่ย
เร็วๆมันเพลงจบก่อน
สามรอบ
<laughs>
แล้ว
เจ้าก็ฟ้อนน้ำไฟทำไม
สองแล้วสองแล้ว
เอาไม่บ่ได้พออีก
รอบนึง
<laughs>
อ๋อจักรละสอง
สามแล้ว
เดี๋ยวแถม
เหลืออีกหนึ่งอย่าง
เอ้
ก่อนเริ่ม
ย
เออ
เอ้ยพี่ไอ้
เอาให้ถือ
น้องข่อยก็บอกขึ้นน้องผู้เจ้าสิส่ง
สัญญาว่าไหน จะทำสองอย่างใช่ไหม
เร็วๆ
เงินหลาย เกี่ยวกระโปรง
ว่า ทำตามสัญญาแล้ว
บ่คิดว่าพี่น้องสิส่งให้ฮอดหมื่นดวงเพราะว่า
เออ
ชีวิตนี้บ่เคยได้ดาวหมื่นดวงจักเทื่อ
ณตอนนี้ไปดู ไปเบิ่งย้อนหลัง
มันเท่าไหร่
ประมาณ 12,000เกือบ 13,000 ดวง
ป้าดขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ส่งดาวให้เป็นกำลังใจ <laughs> บ่เคยเถียงแบบนี้ <laughs> โอ้ยเนาะเงินหลาย
ฝนที่ตกวันนี้ <laughs> ฟ้าที่หัววันนี้
ฮะ บ่ละหาว่าไปทั่วหลาย ไปพี่น้องออกจากลำได้บัดนี้
ฮ่าอีหลีเตยล่าแล้วจะคือเตยล่าแล้วพี่น้อง
สิเตยล่าแล้วอยู่บางปะกงขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมาไล่น้ำใจรางวัลน้ำใจหนาเวทีแล้วก็พี่น้องมาให้กำลังใจหนาเวที
ครับ
<laughs> อย่าหาทำ
มาพี่น้องเกิดได้ยี่มาบ่เคยกอดข่อยเทื่อ บ่เคยกอดข่อยสู่สาธารณชนเทื่อ
แต่ผู้ข่อยอยู่น้ำกันผู้ข่อยก็บ่กอด เพราะว่า
อันนี้ยังว่ากอดข่อยอยู่ ต่อหน้าสาธารณชน ถามว่าอายไหม
ถามว่าอายเปล่า โคตรอายเลยตอนนี้อย่าหาทำ ไปแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ย
ก็อยากอายอยู่เดะแต่ว่า
ฮะ
บ่เคยมีความหวานกันเลย <laughs> ไม่เคยมีโมเมนต์นี้เลยนะ
เอาละ แต่ขนาดวันวาเลนไทน์ ไปร้อยซื้อดอกกุหลาบมาให้เหลิม
เออ
บ่เคยซื้อดอกกุหลาบให้ไผชีวิตนี่ก็เลยลองไปซื้อมาให้เบิ่งก็เลยเอาให้นาง
เออ
ให้แล้วก็หัวขวัญกันบัดนี้
เออ
บัดพ่อสินอนนั่งเลยว่า Happy Valentine's Day ข่อยหัวกากออกกระป๋อง
<laughs>
บ่ได้นอนข้าหัวขวัญกัน
โอเคครับผม
เมื่อย